ดีคนวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์จิตแจ่มใสดวงรายสัปดาห์ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ราชินีนั่งบัลลังก์ ราชินีพระจันทร์ และหกไม้เท้า มีแต่ราชินีนะนี่ ดวงตุ๊ดเกย์กระเทยทอมดี้ต้องมา ดวงนารีอุปถัมภ์ต้องมา คนวันอาทิตย์โดดเด่นที่สุดคือเรื่องของเสน่ห์และดวงอุปถัมภ์ แต่ดวงอุปถัมภ์มาไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องแบบว่ามีชู้มีเอยเสมอไปนะจ๊ะ เพราะบางครั้งดวงอุปถัมภ์เป็นเพศเดียวกันจ้า เพราะฉะนั้นดวงตุ๊ดเกย์กระเทยทอมดี้นะ เธอดูสิ ไพ่ไบโพล่า ไพ่ไบเซ็กชวล อาจารย์ขอแค่เป็นไบเซ็กชวลพอนะ อย่าไบโพล่า ดวงดีนารีอุปถัมภ์เพศเดียวกันส่งเสริมสนับสนุน การงานดีประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีคนคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง เป็นเด็กเส้น ทำอะไรช่วงนี้สำเร็จราบรื่น มีคนเปิดทางให้ เทวดาเปิดทางให้ เซนแม่นลางสังหรณ์แม่น สอบได้ สอบติด สติมาปัญญาเกิด เพราะฉะนั้นเมื่อดวงเปิดแล้ว หน้าที่ของคนวันอาทิตย์ก็คือ พิสูจน์ตัวเองค่ะ สัญลักษณ์ของไพ่หกไม้เท้าเป็นแม่ทัพที่ไปรบทัพจับศึกมาแล้วประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะ หนทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน หน้าที่ของเราคือพิสูจน์ตัวเอง ของจริง ดีจริง ดีตลอด ดีเสมอต้นเสมอปลาย คนค้าคนขายเนี่ย ไม่ว่าจะขายอะไรก็ตามแต่จะขายอาหาร ขายเครื่องประดับ ขายเครื่องสำอาง หรือแม้แต่งานฝีมือนวดเสริมสวยสปาต่างๆเนี่ย คงเส้นคงวา เข้าใจคำนี้ใช่ไหม คงเส้นคงวาแล้วจะหากินได้เรื่อยๆ จะโด่งดัง จะปัง จะมีชื่อเสียง เพราะฉะนั้นหนทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน เมื่อติดลมบนแล้วธุรกิจจะยั่งยืนในระยะยาว ใครสอบธุรการโดดเด่น งานที่เกี่ยวกับธุรการ งานที่เกี่ยวกับเบื้องหลัง งานบัญชี งานเลขานุการโดดเด่น หรือแม้แต่เซลล์คลินิก เสริมความงาม งานพริตตี้ งาน พี จี งาน พี อาร์ โดดเด่น เพศเดียวกันจะให้คุณประโยชน์ช่วยส่งเสริมดวงชะตา เพราะฉะนั้นงานดีมาก แต่อย่าเป็นบ้า เพราะมันจะมีภาวะที่เรียกว่าไบโพล่า แม่วันนี้หนูไม่มีอารมณ์ หนูไม่ทำ หนูไม่ไป หนูไม่เอา จะเป็นแบบนั้น ทำงานตามอารมณ์นะคะ อ่ะ ความรักดีไหม ไม่ดี มันมีอะไรปิดบัง คนวันอาทิตย์ระวังชู้รักชู้สาว ไพ่ที่เสียนะคือราชินีพระจันทร์ ไพ่พระราชินีพระจันทร์เป็นไพ่ปิดบังซ่อนเร้นลึกลับซับซ้อนลับลมคมในอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่นอกใจแฟนเพราะว่าไพ่แบบนี้หมายถึงคุณเองเนี่ยเปล่งประกายและมีออร่า ระวังอย่าวอกแวกหวั่นไหวเพราะอาจารย์ทำนายเลยว่าคุณนอกใจแฟนอาจจะไม่ใช่แฟนนอกใจคุณดวงเมียน้อยโดดเด่นดวงรักลับๆโดดเด่นส่วนคนที่โสดอันเนี้ย ต้องระวังเพราะว่าคนมีคู่เนี่ยมีเกณฑ์ว่าเราจะนอกใจแฟนแต่ถ้าคุณเป็นคนวันอาทิตย์ที่โสด ต้องระวัง ดวงเมียน้อยมันมาแสดงว่าคุณจะไปเป็นชู้อะไรบางอย่างรู้อยู่แก่ใจอย่าแกว่งเท้าหาเสี้ยนมีเมียแล้วไม่เอานะจ๊ะเขามีคู่อยู่แล้วก็ไม่เอานะจ๊ะเขาจะเป็นเกย์เขาจะเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยผมสั้นผมยาวเขาจะเป็นทอมอะไรใดๆก็ตามแต่คุณมีสิทธิ์ชอบเพศเดียวกัน แต่คุณอย่าไปเป็นชู้ใครอาจารย์ไหว้อาจารย์ขอร้องนะคะส่วนคนที่เป็นชายจริงหญิงแท้คนโสดระวังท้องก่อนแต่ง ผู้ชายระวังไปทำผู้หญิงเขาท้องโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยไปท้องกับคนอื่นหรือไปทำคนอื่นท้องไม่ work ไม่เก๋นะจ๊ะเรื่องการเงินดีมาก ดีมากเพราะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ มีเงินก้อนใหญ่ แล้วไม่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงด้วยนะ ไม่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงแสดงว่ามันเป็นเรื่องของโชคลาภโชคลาภมีอะไรบ้างหนึ่งผลงานเป็นที่ประจักษ์มาก่อนหน้านี้ได้เงินรางวัลได้เงินก้อนได้โบนัสที่เกิดจากรางวัลของตัวเองที่ทำได้ทำสำเร็จ อย่างที่สองมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมให้เงินให้งานให้โอกาสให้รางวัลให้ของมีค่า อย่างที่สามโชคลาภจากเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เงินก้อนมานะแต่อาจารย์จะบอกอย่างหนึ่งได้ไหม เงินเข้าก็จริงนะคนวันอาทิตย์แต่เก็บเงินไม่อยู่ ได้เงินมาง่ายหมดง่ายได้เงินมาไวหมดไวใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยบางคนตั้งใจจะเก็บเงินบางคนตั้งใจจะประหยัดแต่แม่น้ำหอมลดราคาแม่เครื่องสำอางมันเซลล์แม่หนูต้องเติมโบท็อกซ์จะหาเรื่องจะหาเหตุผลจะหาข้ออ้างให้ตัวเองเสียเงินอยู่อย่างนั้นเก็บเงินไม่อยู่ซึ่งถ้าเธอเก็บเงินไม่อยู่แม่ก็มีพญานาคให้เธอบูชาไงแม่ก็มีพญานาคให้เธอบูชาไงเสริมดวงการเงินเสริมดวงความรักเสริมเมตตา รักใคร่กลมเกลียวกอดเกี่ยวกันไว้ เราจะเป็นเจ้านายเราจะเป็นลูกน้อง หรือเราจะเป็นเพื่อนร่วมงานเรารักกันสามัคคีทีมเวิร์กเสริมผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู โดยเฉพาะเพศเดียวกัน ใครที่กำลังคอมเมนต์กับเจ้านายหรือหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงหรืออะไรแบบเนี้ยนะ บูชาเราดี ความรักใครที่กำลังจะรักซ้อนซ่อนรัก ปิดบังซ่อนเร้นบูชาเราดี ป้องกันมือที่สามกอดกันแน่นใช่มันเป็นวงกลม มือที่สามมันจะแทรกเข้ามาตรงไหนล่ะ กอดกันเนี่ยจะแทรกเข้ามาได้ยังไง อันนี้คือเคล็ดลับ อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะ ที่เหลือก็คือเสริมการเงินมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตาย ดวงเก็บเงินไม่อยู่บูชาแล้วดีอธิษฐานแล้วพกใส่กระเป๋าตังค์ อันนี้อาจารย์กล้าการันตีสำหรับพญานาคอาจารย์กล้าการันตี เพราะอาจารย์เห็นผลด้วยตนเอง และลูกศิษย์ลูกหาที่บูชาไปเกือบ หนึ่งพัน องค์ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดี ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทาง ย้ำจัดส่งให้ฟรี ไม่มีเก็บปลายทางขอคนพร้อมนะจ๊ะ แคปหน้าจอแล้วส่งรูปมาหรือพิมพ์คำว่าสนใจบูชาพญานาคก็ได้ สุขภาพระวังอารมณ์ อารมณ์จะแปรปรวน โดยเฉพาะคนที่กำลังจะวัยทอง หรือคนที่เทคฮอร์โมน ช่วงนี้ฮอร์โมนจะสวิง เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยวอยากร้องไห้ เดี๋ยวหัวเราะ เดี๋ยวหงุดหงิด เดี๋ยวอารมณ์ดีนะคะ ระวังเบาหวานความดันหัวใจ มีเกณฑ์น้ำหนักตัวจะเพิ่มขึ้น โรคเบาหวาน ตรวจน้ำตาลบ้างก็ดีนะคะ ความดันสูงไหม หัวใจปกติหรือเปล่า สำหรับคนนับถือแขกขอพรพระแม่อุมาเทวี หรือพระแม่ลักษมี สำหรับคนนับถือพุทธมหายาน ขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิม สำหรับคนที่ไม่นับถืออะไรเลย ขอพรคุณแม่บังเกิดเกล้า แต่งตัวสวยๆนะคะ แต่งตัวให้ดูดี แล้วทำตัวเองให้มีกลิ่นหอม ฮวงจุ้ยบ้าน ที่รกที่สกปรก จัดการให้สะอาดแล้วเงินจะเข้า เลขเด่นเลขมงคล สองสามหก พิมพ์สาธุสองสามหก สิ้นเดือนนี้มีเงินก้อนใหญ่เข้าแน่นอน ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์เริ่มต้น หนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้รวยกันทุกคน ใครเก็บเงินไม่อยู่แล้วอยากทำประกันสะสมทรัพย์ เริ่มต้นเดือนละ เจ็ดร้อยสามสิบสอง บาท มีเงินปันผลทุกปี ความคุ้มครองเริ่มต้น หนึ่งแสน บาท ลาไปก่อนนะคะ สาธุ สองสามหก รวยรวยเฮงเฮงปังปัง มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูจ้า